โย สวัสดีครับ วันนี้ก็คุณพ่อยูทูบเบอร์ เราก็มาเจอกันอีกครั้ง ครั้งที่แล้วเราก็แค่ไปนะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย เพราะวันนั้นไม่มีเวลา โอ้แต่วันนั้นนะขี้หูเยอะมากเลย แต่วันนี้ก็ อันนี้ก็มีร่องรอยแคะไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่หมด เหลือนิดๆหน่อยๆ เรามาเอานิดๆหน่อยๆนี้ออกกัน เครื่องมือเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นอีทองเหลืองผสมแบบ เหมือนทองแดงแบบนี้นะ มันก็จะไม่มีคราบไอ้คราบดำๆเวลาเราแช่แอลกอฮอล์ แต่มันจะเป็นเหมือนคราบเขียว เป็นสนิมทองเหลืองไงก็ไม่รู้ ส่วนถ้ามันเป็นอีตัวเหล็กหรือสังกะสีเนี่ย มันจะเป็นคราบเนี้ยเห็นไหมครับ คราบสนิม แต่อีตัวเนี้ยมันทำเสร็จเวลาแค่ขี้หูออกมาแล้วมันเห็นขี้หูอะ เห็นว่าขี้หูอยู่ด้านหลัง ก็เลยชอบเอาตัวนี้มา แต่พอไปแช่เสร็จ15 นาทีก็ต้องออกมาทำความสะอาดนะ พอทิ้งไว้นานเดี๋ยวเป็นสนิมอีกอะแล้วมันก็ขึ้นคราบดำๆ นี่เห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เห็นเหมือนมีขี้หูอยู่นิดนึง ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ด้วย ใช่ใช่ เอ้า ไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้แทนดีกว่า ก็เป็นแผ่นเหนียวเหนียวนิดนึง ได้ไหม ได้ไหม ได้แล้ว ได้แล้ว อ๋อ ไม่ใช่ไหม นิดนึงก็เหมือนจะออกมาแล้ว เราก็กลับไปดูส่วนอื่นนะครับ เอ้า มีอีกโซนหนึ่งแล้วเว้ย เอ้า มาจากไหนอะโซนนี้ มองไม่เห็น แสงไม่ได้ อ่านแสงได้แล้ว โอ้ตายละ โดนขี้หูแล้วครับ แต่จะดึงออกยังไงถ้าดึงได้นี่โล่งเลยนะ จบแล้วครับเนี่ยครับ แผ่นแค่นี้ครับที่ ทำให้พี่เขารำคาญอ่ะเนี่ยพี่ ที่พี่รำคาญเราออกไม่ได้
อืม
ก็แผ่นบางๆเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำยาล้างนิดนึงโอ้ก็ว่าจะเอาน้ำยาใหม่มาลืมทุกทีเลย
หมดเหรอ
ก็ จะบอกว่าไม่หมดก็ไม่ได้อะ มันดูดไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเรามี 2-3 ชุดนะครับเราก็ลืมเติมอ่ะเดี๋ยวไปเอาที่เติมมา โยโย่ที่เติม โอเค อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเกาเล่นก่อน หาที่เกาก่อนเอาวันนี้เกาดีกว่า มาเอียงมา ก็เกาได้สองอย่างนะเกาเพื่อจะดูว่ามีไขมันที่เหลืออยู่ไหม อีกวิธีหนึ่งก็คือเกาดูว่า ให้ไขมันเนี่ยมันละลายกับน้ำยาไปเลย มุมกล้องอ่ะแต่นี้มุมกล้องได้แล้ว ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะใช้สำลีปั่นปั่นปั่นเอา โอ้โหเมื่อวานทีมรักผมนี่บุกไปเจอท่าเรือโดนท่าเรือ ยำยำเละเทะเลยครับ 5-1
แพ้เชียงรายแพ้เหรอ
ครับแพ้แบบสู้ไม่ได้
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เทคนิคหมายถึง เทคนิคความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬาสู้ไม่ได้
แค่เล่นเยอะไปหน่อยเลย
ไม่ใช่ความสามารถเฉพาะตัวเราสู้เขาไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าผู้อยู่เบื้องหลังเล่นเยอะไปหน่อยไม่เล่นนะ
ไม่ สู้กันตามเดิมๆเลยสู้กันสุดฝีมืออยากชนะเนี่ยครับแต่ว่าสู้ไม่ได้ ความสามารถเฉพาะตัวสู้ไม่ได้ แล้วการวางแท็กติก ที่ลงไปเล่นก็สู้ไม่ได้ นักเตะเองก็ความเข้าใจในแท็กติกหรือเข้าใจในเพื่อนร่วมทีม ก็ยังไม่ได้
สรุปแล้วโค้ช
ใช่
เปลี่ยนโค้ชนะอย่างเงี้ย
ก็โค้ชเพิ่งลงมาแมตช์เดียว ชนะแมตช์แพ้แมตช์ ก็โค้ชเป็นคนสเปนเนี่ยแหละครับแต่ว่ายังสื่อสารไม่ได้ จริงๆเนี่ย เราเลือกนักเตะใหม่มาเลยนะครับเด็กใหม่พวกนี้จะโตขึ้นมากับระบบไอ้ pressing หรือจ่ายบอลแล้ววิ่งหาพื้นที่แต่ว่า คือระบบสเปนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ให้สังเกตระบบสเปนนะครับสเปนเนี่ย จะแตกต่างจากญี่ปุ่นหน่อยหนึ่งก็ตรงญี่ปุ่นเนี่ย เขารู้ว่าความสามารถเฉพาะตัวเขาอะไรเขาเนี่ยไม่ได้เขาจะใช้ระบบเข้ามาสู้โดยการบีบพื้นที่แล้วก็ใช้คนเนี่ยวิ่งคนพาบอล แต่สเปนเนี่ยเขาจะ ดูว่าพอใคร pressing เขาเนี่ย นักเตะเขาจะไปฝังอยู่ระหว่างโซนของ pressing นั้น คือเขาจะไม่โดนประกบ เขาจะไปฝังอยู่ระหว่างกลางนักเตะแล้วก็ยืนตรงช่องว่างของลาย แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะจ่ายไปให้เพื่อนตามช่องว่างของลาย ซึ่งโดยปกติเนี่ยคนที่เล่นระบบ pressing เนี่ยเขาก็ยืนโซนแล้วเขาเข้าใจในสูตรของเขาอยู่อย่างนั้น แต่ว่าเขาไม่ปรับเปลี่ยนไงเพราะเขากลัวว่าเขาจะเสียโซนเขาก็เลยยืนอย่างนั้น ท่านสเปนเนี่ยที่มีความเข้าใจในระบบ pressing และโซนที่เหนือกว่าเขาก็เลย ขยับอีกนิดนึงแล้วมายืนตรงกลางแล้วเขาใช้วิธี เอาบอลเนี่ยพาคน เมื่อคนวิ่งไปอยู่ไอ้ตรงโซนปุ๊บเขาก็ทำชิ่งกันจ่ายไปจ่ายมาจ่ายไปจ่ายมาทะลุโซนเข้าไปยิง ดูครับในบอลยูฟ่าในบอลโอลิมปิก สเปนเล่นวิธีนั้น เมื่อได้ประตูขึ้นนำสเปนก็จะมาตั้งรับตรงกลาง ตั้งรับแบบเหนียวแน่นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าได้บอลแล้วก็จะเสียบอลยากมากเขาเล่นวิธีนี้ตลอดครับ แต่ถ้าเขาตัดบอลกลางสนามได้หรือปีกได้หรือจังหวะไหนได้ก็แล้วแต่นะครับ เขาเข้าทำเร็วเลยนะครับโดยที่ทุกทีมเนี่ยเวลาเสียประตูให้เขาแล้วบุกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ว่าง ระหว่างลายหลัง แบ็คเนี่ยกับประตูเนี่ยเขาก็จะโยนไปริมเส้นสองข้างแล้วให้ริมเส้นเนี่ยวิ่งปื๊ดขึ้นไปเลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้า แบ็คหลังเขาดันสูงเนี่ย เขาจะแทงไปที่พื้นที่ว่างระหว่างเซนเตอร์แล้วก็ ให้ปีกเขาเนี่ยวิ่งตัดเข้าในและโฉบไปเอาบอลเข้าไปยิงโล่งๆกับประตูเงี้ย ซึ่ง เป็นอะไรที่ผมต้องใช้คำว่ามัน เขาเข้าใจในระบบแล้วนักเตะทุกคนก็ มั่นใจในระบบตัวเองแล้วก็เล่นกันไปแบบ สวยงามอ่ะแม่งสุดยอด ตอนนี้มาพูดถึงอีฝรั่งเศสบ้างอีฝรั่งเศสนี่ก็เล่นเขี้ยวกว่าของสเปนอีกนะครับเพราะเขารู้ว่านักเตะเขาความสามารถเฉพาะตัวอะไรเนี่ยสู้สเปนไม่ได้เขาก็เลยใช้วิธี ตั้งรับเหนียวแน่นแล้วโต้กลับเร็วอย่างเดียวเลยครับแม่วันที่เขาเล่นเนี่ยแบบมันไม่น่าเชื่อนะว่าเขาอะ เล่นในบ้านยิงได้3ลูกแต่ไม่ได้เหรียญทองอ่ะเสือกโดนยิง5ลูกโดนสเปนยิง5ลูกแล้วบอกโอ้โหนั่งดูนะแล้วถึงรู้เลยว่าโอ้นี่แท็กติกบอลระดับโลกมันไปถึงขนาดนี้กันแล้วแล้วก็ การสร้างทีมของนักเตะสเปนเนี่ยมันแบบมันไม่น่าเชื่อ เพราะสมัยผมดูบอลใหม่ๆ1982เนี่ยนะครับสมัยผมเริ่มดูบอลใหม่ๆเลย ดูบอลสดถ่ายทอดฟุตบอลโลกเลยนะครับสเปนจัดที่สเปนเองจัดเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกอ่ะ สเปนเนี่ย เทคนิคใช้ได้ครับแต่ว่าแรงวิ่งไม่มีปัจจุบันเนี่ย ทั้งเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย นักกีฬาก็สูงแท็กติกหรือว่ารูปแบบการเล่นก็สูง ที่สำคัญเสริมสร้างพละกำลังขึ้นมาให้แข็งแกร่งในระดับโลกและตอนนี้แข็งแกร่งเหนืออังกฤษแล้วนะครับ แบบโอ้โหแบบ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาพัฒนากันมาแป๊บเดียวเองอะ40 ปีอะ พัฒนาโครงสร้างฟุตบอลมา ตอนดูบอลโลกครั้งแรกเนี่ยผมดูเมื่อ1978 ปีนะรู้สึกว่าอาร์เจนตินาได้แชมป์ตอนนั้นคนที่ดังที่สุดจอเก้คัมโปส แต่ว่าไม่ได้ดูสดครับเพราะดูเป็นเทป สมัยนั้น ยังดูสดกันไม่ได้เพราะเป็นเด็กแล้วตื่นขึ้นมาไม่ไหว
1978อ่ะ
ใช่ใช่ที่อาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลกเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกแล้ว
1978นี่พี่ยังเรียนปวชอยู่เลย
ก็สมัยนั้นที่ทั้งบราซิลทั้งเปรูล้มบอลกันระเนระนาดนั่นน่ะ
อ๋อ
จำได้ใช่ไหมที่ทุเรศสัตว์มากเลยอะ
เออ
ที่ล้มบอลกันตอนนั้นเขามีสูตรเข้ารอบสองอะแล้วแบบ ก็ไม่มีคนคิดว่าจะมีคนล้มบอลด้วยไอ้ลักษณะทุเรศทุเรศเงี้ยแต่ว่า
บราซิลไม่แพ้แต่ว่าไม่เข้ารอบ
ถูกต้องครับเพราะว่าโดนเรื่องล้มบอลกันเนี่ยเปรู ต้องถามเปรูครับตรงนี้
ผมได้ตังค์กันเนาะ ลำมากเลย
มันก็เหมือนมีคนบอกอะตอนที่ฝรั่งเศสชิงแชมป์โลกตอนนั้นซีนีนีซีดานเล่นกับไอ้บราซิลในนัดชิง แล้วซีนีนีซีดานมง2ลูกทำให้ฝรั่งเศสชนะบราซิลได้แชมป์โลก แต่ตอนนั้นก็มีคนถามว่าอยู่ๆโรนัลโดเป็นอะไรวิ่งไม่ออกขี้แตกก่อนเล่นหรืออะไร ก็มีคนบอกว่าอ๋ออาจจะเป็นบอลการเมืองก็ได้ครับเพราะว่า ทางบราซิลเนี่ยเขาขายอ้อยเขาขายน้ำตาลแล้วก็ฝรั่งเศสก็โอเคฉันจะเอาน้ำตาลนำเข้าที่ฝรั่งเศสนะแล้วเข้าภาคพื้นกลุ่ม G7 เนี่ยระบายของให้แกโอเคไหม โอเคโอเคซีดานก็เลยหม่ง2ลูก ซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับด้วยความสามารถของฝรั่งเศสจริงๆเนี่ยทั้งนอกและในสนามเนี่ย เขาทำไปพร้อมกันได้อย่างนั้นเนี่ยเขาสุดยอดนะครับ ซึ่งเรื่องจริงเนี่ยก็คือมีการสั่ง ล็อตน้ำตาลเข้าจริงครับ แต่จะไปโยงถึงฟุตบอลนั้นก็ให้ความเป็นธรรมด้วยว่าสมัยซีดานเขาก็เก่งครับ เล่นในรูปแบบ Open Play เขาอาจจะทำไม่ได้แต่เขาเปิดมุมมาปุ๊บแล้วหม่งได้2ลูกนั้นก็จบแล้วครับเดี๋ยวเราไปข้างนู้นกัน โยเรากลับมาข้างที่2มาตอนนี้ผมจะมาโม้เรื่องฟุตบอลต่อไอ้เรื่องฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนี่เอาให้มันจบไปก่อน มาพูดถึงนี่ดีกว่าความอาถรรพ์ของคนเอเชียญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นหลังจากที่จบฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายที่อาร์เจนตินาได้แชมป์เพราะว่าชนะฝรั่งเศสด้วยการยิงจุดโทษไปนะเมสซี่ก็ได้เป็นพวกบัลลังก์ดอร์ไปใช่ไหมครับ แต่ผลพวงจากครั้งนั้นนะทำให้ญี่ปุ่นประกาศว่าอีก10ปี คือหลังจากบอลโลกเลยนะอีก10ปีญี่ปุ่นจะเป็นแชมป์โลก ซึ่ง แม่มันเป็นการพูดที่แบบผมใช้คำว่าอหังการเลยครับแต่อย่าลืมนะครับญี่ปุ่นเนี่ย ชนชาติญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนคนที่อื่นนะครับ ถ้าเขาไม่มีแผนงานเขาไม่มีแผนเขาไม่กล้าพูดอย่างนั้นนะครับ มันไม่เหมือนไทยนะครับแค่เอเชียนอินดอร์เกมไปรับปากเขาว่าจะทำแล้วก็ทำไม่สำเร็จ แล้วก็ลื้ออีลุงตุงนางเนี่ยจังหวัดชลบุรีเนี่ย เขารับหน้าเสือจะเป็นแล้วมันไม่ได้อย่างที่เขาคิดพอไม่ได้อย่างที่เขาคิดถ้าลงทุนไปก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ตอนนี้ ก็เลยยกเลิกแล้วก็ IOC ก็บอกไม่ให้ทำต่อก็คือเป็นมากเป็นน้อยเท่านั้นอ่ะ เจ๊งมากเจ๊งน้อยอะครับ วิลืมเสียงสองอะตอนนี้หันกลับมาดูญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นก็ประกาศก้าวออกไปแม่ไข่วันเนี้ย โย่ช่างเขาโทรมาเรื่องซ่อมบ้าน มาพูดอีญี่ปุ่นก่อนอีญี่ปุ่นเนี่ยที่กล้าประกาศไปอย่างนั้นเนี่ย คือเดี๋ยวก่อนนะที่ผมตั้งใจมาโม้ข้างนี้เพราะว่าตอนนี้ผมดูด้านในแล้วไม่มีขี้หูผมจะเกาเล่นๆแล้วก็จะโม้เรื่องญี่ปุ่นให้ฟังนะ คือญี่ปุ่นตอนนี้พอมั่นใจแล้วว่า ฟุตบอลเนี่ยพอสุดท้ายเนี่ย มันมาถึงจุดที่เขาเรียกว่า สิ้นสุดการพัฒนาแล้ว ที่ญี่ปุ่นกล้าคิดอย่างนั้นและผมกล้าคิดอย่างนี้เหมือนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ ใครเคยดูแบดมินตันมั่ง เห็นแบดมินตันไหมครับเมื่อก่อนแบดมินตันเนี่ยเขาเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่เก่งไม่พอแล้วต้องร่างกายแข็งแกร่งด้วยแล้วใครชนะ สูสีคู่คี่กัน2เซตผัดกันได้เนี่ยเขาไปวัดกันที่เซต3ก็คือใครพละกำลังเหนือกว่าก็ชนะ แต่พอมีเจ้าวิวขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ต้องมาดูว่าอ้าวเทคนิคแท็กติกนี้ก็ยังสำคัญอยู่ แต่พอไอ้หลิงตันกับไอ้ลีชองเหวยเลิกเล่นแล้วมีไอ้เดนมาร์กที่สูง190กว่าแขนขา แขนนี่กางออกไปยาว2เมตรแล้วใช้แท็กติกและความสามารถและการอ่านเกมประกอบกับความแม่นยำในการตบเนี่ย ก็เลยทำให้คนก็ดูอีกว่าอ้าว งี้แท็กติกนี้ก็จะต้องชนะตลอดไหมผมบอกได้เลยครับว่าเดนมาร์กก็ไม่ได้ชนะตลอดนะครับ เพราะถ้าถึงวันที่ไม่ใช่วันของเขาเนี่ยเขาตียังไงก็ไม่ลงแต่วันนั้นเขาแข่งกับวิวเขาตีพื้นที่ไหนเขาก็ลงหมดเนี่ยครับ ทำให้วิวเราเนี่ยเล่นยากไปเลย แต่นี้มาอยู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมั่นใจขนาดนั้นได้ยังไงญี่ปุ่นรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีความสามารถพอที่จะไปแข่งเรื่องเทคนิคหรือความสามารถเฉพาะตัวเพราะตอนนี้ยังไม่ทันแต่วันหนึ่งเนี่ยถ้านักเตะคือนักเตะแบ่งกันทั้งโลกเลยนะครับ นักเตะที่จะเป็นแชมป์โลกได้ก็คือพวกเกรด A และเป็น A บวกนะครับ A เนี่ยจะแบ่งเป็น3ระดับ A บวก A ธรรมดาแล้วก็ A ลบ ปัจจุบันเนี่ยนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยไปอยู่ในระดับโลกเกรด A แต่เป็น A ลบครับ และเขาขอแค่ทำตัวเนี่ยให้ไปอยู่ในระดับเกรด A ให้ได้นั่นก็คือต้องส่งนักเตะตัวเองไปเล่นในยุโรปให้ได้เยอะๆสัก 10-20 คนต่อไปนักเตะของญี่ปุ่นออกไปเล่นใน ตลาดนักเตะในยุโรปได้เมื่อไหร่นั่นก็คือจะสามารถจะพัฒนาเป็นระดับ A ได้ แล้วขอแค่เป็นระดับ A ได้เท่านั้นนะครับ กลับมาแล้วเข้ามาเล่นในระบบญี่ปุ่นจ่ายแล้ววิ่งวิ่งทำช่องแล้วก็เอาคนพาบอลไปแล้วก็ยึดพื้นที่บีบพื้นที่อย่างเดียว ให้ทุกคนเข้าใจในระบบแล้วญี่ปุ่นถึงมั่นใจนะครับว่าเป็นแชมป์โลกได้ ล่าสุดเลยในระดับโอลิมปิกเนี่ยที่ผมเห็นนั่นก็คือทั้งบอลผู้หญิงบอลผู้ชายของญี่ปุ่นเนี่ย เล่นด้วยระบบและความเข้าใจพวกนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นเขาลืมคืออะไรรู้ไหมครับ การจบสกอร์ครับ เขาไม่มีกองหน้าระดับโลกอะครับ คือกองหน้าเขาที่เขามีมันได้แค่ระดับเอเชียไง พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยกองหน้าเนี่ยจะต้องเยือกเย็นและทนแรงกดดันพวกนั้นได้แต่ว่าเขาทำไม่ได้ ญี่ปุ่นทำไม่ได้ก็เลยก้าวไปไม่ถึงจุดนั้นสักทีญี่ปุ่นเลยถึงบอกว่าขออีก10 ปีได้ไงครับที่เขาจะทำตรงนี้ให้สำเร็จ อย่างน้อยผ่านมา2 ปีเขาทำให้เห็นในไอ้ฟุตบอลโอลิมปิกแล้ว ว่าเขาจะเอาแท็กติกเนี่ยไปใช้แม่ แล้วบอลผู้หญิงเนี่ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมีจังหวะแล้วยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ผมนั่งเชียร์ญี่ปุ่นวันนั้นน่ะ บอลผู้หญิงนะแบบเฮ้ยอีกนิดเดียวทำไม่ได้แต่อย่าลืมนะครับบอลผู้หญิงเนี่ยเคยมาเป็นแชมป์โลกผู้หญิงมาแล้วด้วยแท็กติกตั้งรับและโต้กลับเร็วเนี่ยครับ มันก็เลยทำให้ผู้ชายเนี่ยมั่นใจว่าถ้าเล่นระบบเดียวกันอีลอบเดียวกันเนี่ยแล้วพัฒนาเรื่องพละกำลังความฟิตกล้ามเนื้อขึ้นไปได้ แล้วใส่แท็กติกเข้าไปเพิ่มความสามารถเทคนิคส่วนตัวเข้าไปได้เนี่ย ญี่ปุ่นก็จะก้าวไปสู่แชมป์โลกได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงพร้อมกันในปีเดียวกันเลยบอกว่าไม่รู้นะ นั่นคือญี่ปุ่นเขาวาดฝันไว้นะครับแผนเขา ส่วนแผนของเราเนี่ยคือ จะใช้ยังไงเดี๋ยวหากินกันไปวันๆนะครับ เรานักเตะฟุตบอลไทยเนี่ยทั้งๆที่เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอะ แต่ว่านักเตะเรายังขาด ความทะเยอทะยานครับ ไอ้ความทะเยอทะยานนักเตะไม่มีไม่เท่าไหร่ไอ้คนที่บอกว่ารักฟุตบอลมาทำฟุตบอลณนาทีนี้ลองดูเลยครับทุกคนเลยครับเป็นนักการเมืองหมด นักการเมืองพอถึงจุดหนึ่งทำบอลให้อยู่ในความค่านิยมในจังหวัดได้ก็ ใช้จังหวัดนิยมใช้ไอ้สำนึกรักท้องถิ่นก็เอาคนมาเลือกตัวเองได้แค่นั้นก็จบ ไม่ได้มีความต้องการที่จะพัฒนาฟุตบอลจริงๆดูได้จากอะไรรู้ครับการกำหนดผลการแข่งขัน ทุกทีมเลยในไทยลีกเนี่ยพยายามจะลดค่าใช้จ่ายและกำหนดผลการแข่งขัน ถามว่ามันมีผลอะไรผมบอกตรงๆนะครับ คือเจ้าของทีมบางคนแล้วมีเอี่ยวในกับสมาคมเนี่ยเขาเปิดบ่อนอยู่ที่เขมรนะครับ เปิดบ่อนนะครับนึกออกไหมครับ แล้วคุณจะแทงคุณจะอะไรก็ได้หมดอ่ะนึกออกไหมแล้วถามว่าถ้าคุณเปิดบ่อนเนี่ย คุณจะให้ผลการแข่งขันเป็นไปอย่างที่คนแทงต้องการเหรอ นั่นก็เลยเป็นที่มาของกำหนดผลการแข่งขันนะ โชคร้ายครับโชคร้ายโชค
โอ้ยมัน 100%อยู่แล้ว
มันโชคร้ายตรงนี้ครับจีนก็ไปไม่ได้ก็เพราะเรื่องกำหนดการแข่งขันเนี่ยนะครับทั้งที่ไอ้ลีกจีนเนี่ยทุ่มทุนมหาศาลมากกว่าลีกญี่ปุ่นมากกว่าลีกเกาหลี จีนก็ ยังไปสู่ความสำเร็จนั้นไม่ได้ส่วนเกาหลีเนี่ยนะครับ เกาหลีเนี่ย เขาก็จะได้แค่ระดับเนี่ยเข้าบอลโลกได้เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขายัง มีโครงสร้างกีฬาแบบนี้นะเขาจะชิบหายแน่ตัวเกาหลีเองนะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยงบประมาณด้านกีฬาเกาหลีเนี่ยทุ่มไปกับฟุตบอลเยอะสุด เพราะว่ามันมาจากเรื่องไอ้โครงสร้างขายสินค้าเขาโดยเฉพาะซัมซุงเนี่ยเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในยุโรปเพราะมัน คือถ้าฟุตบอลมันไปได้ระดับหนึ่งแล้วมาตรฐานสูงเนี่ยความน่าเชื่อถือของสินค้ามันถูกแบรนด์ติดตา ติดตัวไปกับนักกีฬาเลยนะครับ เขาออกไปเนี่ยมันเป็นเหมือนนักรบนักโฆษณาแล้วนะครับ ดังนั้นพอแบบไอ้ซองฮือบินกลับประเทศเนี่ยแม่งเหมือนอัศวินเหมือนนักรบเพราะนี่คือคนเดียวในเอเชียนะครับ ตั้งแต่เอเชียมีนักฟุตบอลมาเนี่ย ซองฮือมินนี่คือคนที่ พวกฝรั่งให้ความเคารพนับถือที่สุดยอมรับนะครับ แต่มันก็ไม่เอาเข้าไปเล่นที่เรอัลมาดริด เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะความเป็นเอเชียเนี่ยครับเขายังเหยียดกันอยู่ แม้แต่นักบอลแอฟริกาใต้เนี่ยก็ยังเหยียดนักฟุตบอลเอเชียเลยเวลาไปอยู่ในยุโรปด้วยกันนะบอกไอ้ไม่น่าเชื่อเว้ย ไอ้วิธีคิดแบบนี้ยังมีอยู่แล้วเชื่อไหมครับ พวกอเมริกาใต้อะ บราซิล เปรูเอกวาดอร์หรือไอ้พวกโคลัมเบีย เขาก็ยังเหยียดคนเอเชียอยู่นะ ซึ่งผมมารู้เอาตอนที่ลูกสาวผมไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย ไม่ใช่ว่าอเมริกาเหยียดเอเชียอังกฤษเหยียดเอเชียหรือว่าออสเตรเลียเหยียดเอเชียเท่านั้นนะครับ พวกกลุ่มอเมริกาใต้บางประเทศก็ยังเหยียดคนเอเชียเพราะคิดว่าเป็นคนที่ล้าหลังว่าเขาไม่รู้พวกนี้เขาอยู่โลกไหนมาวะ ทั้งที่พวก คือคุณไปดูเลยว่าอาหารพื้นฐานของพวกอเมริกาใต้เนี่ยเขากินธัญพืช เป็นอาหารหลักนะครับ ฟังแล้วงงใช่ไหม นั่นหมายความว่าอะไรเขาไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์ไม่ใช่ว่าไม่มีกินนะแต่ไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์ แต่บ้านเราเอาธัญพืชเนี่ยมาทำเป็นขนม คนเอเชียเอาธัญพืชมาทำเป็นขนมคือของกินเล่น ของที่กินจริงก็คือ ปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ แต่พวกเขาเนี่ยกินแบบนี้ไม่ได้เพราะพวกเขายากจนแต่เขาก็ยังดูถูกคนเอเชียและเหยียดคนเอเชียว่าผมก็งงว่ะ เขาบอกกินไปได้ไงไอ้นี่มัน อาหารคาวแล้วมาทำของหวานแล้วเขาก็บอกว่าคนเอเชียแปลก เอาธัญพืชมากิน ส่วนไอ้คนจีนคน ไทยคนไต้หวันเนี่ยที่ไปเรียนอยู่ห้องเดียวกันน่ะที่ลูกคือคนเอเชียก็สุมหัวกันบอกเอ้า บ้านเราเนี่ยธัญพืชเป็นแค่ขนม ถ้าอาหารหลักก็เป็นหมูเห็ดเป็ดไก่สิ ไอ้คนญี่ปุ่นก็บอกว่าฉันไปดูมาแล้วบ้านเขาอ่ะยากจนกว่าพวกเราอีก หมายถึงประเทศเขานะครับคนรวยก็รวยกันสุดแต่ว่าไอ้พวกนี้ที่รวยของเขาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ มารวยเท่ากับคนที่เอเชียที่ไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ถ้าเทียบรายได้ต่อหัวต่อหัวนี่พวกเขายังสู้เอเชียไม่ได้นะ แล้วก็เหยียดคนเอเชียงงมากงงมาก เหยียดญี่ปุ่น เหยียดไทยเหยียดเกาหลีเหยียดไต้หวันนะงงมาก คือที่รู้เนี่ยลูกสาวไปเรียนที่ออสเตรเลียแล้วเขาก็ คนเอเชียสุมหัวกันนึกออกไหม คือตอนอยู่ธรรมดาก็ยังขบกันแบบเย่อหยิ่งใส่กันไม่ว่าจะไปเวียดนามไทยไต้หวันแต่พอถูกด่าในห้องจากไอ้กลุ่มอเมริกาใต้เนี่ยพวกเอเชียมารวมหัวกันเลยผมก็เฮ้ย มึงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตั้งแต่เมื่อไหร่บอกไม่รู้เป็นไรบอกว่าคนเอเชียมันจะมีลักษณะเฉพาะแบบนี้ครับ แปลกมากมันก็เลยไม่แปลกอะตอนที่จีนแข่งโอลิมปิกแล้วคนเอเชียก็เชียร์กันเยอะแต่มันก็มี เอเชียบางคนก็กบฏไม่ได้เชียร์เอเชียเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโอลิมปิกเที่ยวนี้อเมริกาแล้วก็ฝรั่งหัวขาวเนี่ยพยายามจะบีบบังคับทุกอย่าง โดยเฉพาะกีฬาที่ให้คะแนนเนี่ย ถ้าจีนแข่งกับใครก็จะกดคะแนนจีนอย่างเดียวเลยครับคะแนนที่ให้กันด้วยสายตาแล้ววัดกันเนี่ยโอ้โหทำให้นักกีฬาจีนเครียดมาก แต่มีกีฬาไม่กี่อย่างนะครับที่ว่าบีบยังไงกดยังไงก็จีนก็ชนะ นั่นคือกระโดดน้ำครับทั้งชายทั้งหญิง มันโดดเหมือนหุ่นยนต์กันเลยอะ โดดกันบ้าบอคอแตกมาก โดยเฉพาะไอ้หงเจียเจียนะครับเฉวียงหงซางเนี่ยนะครับไอ้เด็กอายุ17ปีที่หน้าทะเลนทะเลนแล้วมีไฝใต้ปากตรงคางนะครับ คนนั้นน่ะ กลับประเทศมีคนรอถ่ายรูปมีคนเขาชอบทุบตาแล้วคนน่ะพยายามจะเอาดอกไม้ไปให้เขายัดเยียดไปให้เขาโดนหน้าโดนหน้าอกเขาเขาโมโหเขาไม่รับเขาก็โวยวาย แล้วคนก็มาแกล้งด่ากันแล้วแบบมันไม่ถูกกับโซเชียลเนี่ยแบบ บ้าบอมากพยายามสร้างคอนเทนต์ตัวเองให้ตัวเองขึ้นมาดังเนี้ย ผมดูแล้วก็คนแบบนี้มีกันทั่วเว้ยมา เรากลับมาที่ประเทศเราดีกว่าข้างนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็แค่โม้โอ้ตายแล้วผมลืมเสียงสอง พอใส่อารมณ์ไปปุ๊บลืมเสียงสองเลยต้องกราบขอโทษแฟนๆด้วยครับก็ อย่าลืมนะครับ ช่วยโดเนทช่วยอุดหนุนทางตรงมาเลยครับ ที่ธนาคาร UOB 761-132-0454 ครับ Budsawongkod Youyuenyong ครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยผมจะเอาไปให้ลูกให้เมียครับ เพราะตอนนี้ลูกผมเนี่ยไปที่ศรีราชาแล้วไปหางานทำกับพวกโรงงานจีนที่มาตั้งที่ศรีราชาครับ อ่ะ วันนี้ก็สุขสบายกันทั่วหน้าเลยนะขอให้แฟนคลับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง สิ่งใดๆก็ล้วนไม่สำคัญครับสุขภาพดีมีความสุขสำคัญมากกว่า ไปกราบลากันเพียงเท่านี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ